สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ 2,400 ท่าน สวัสดีทุกคนที่ เพิ่งเข้ามาใหม่ด้วยนะครับผม ขอบคุณหัวใจ 30,000 ดวงครับ สวัสดี 2,600 นะครับ วันนี้ขออนุญาตไม่ได้ไป sound check นะครับผม แต่ตอนนี้ถึงที่พักเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ฝนตกรถติดมากนะครับ เดี๋ยวยังไงค่ำคืนนี้เจอกันแน่นอนครับที่ฟิลกูดนะจ๊ะ พบกับวงเปิดเป็น On the Last นะ วันนี้ไปให้กำลังใจน้ำชาแล้วก็ทีมแล้วก็วงป๊ายปายโอริโอด้วยนะจ๊ะ แล้วก็พบเจอกันกับนุกปายกับพี่ๆวง Rich Band นะจ๊ะ ฝนตกไปไหนมาไหนก็ขับรถระมัดระวังด้วยนะ เพราะว่าช่วงนี้อากาศก็เปลี่ยนแปลงบ่อย ปลายฝนต้น เฮ้ย ออนจิลาไม่เอา ไม่เอา มาเฟียเขาไม่เล่นเป็ดกันหรอกไอ้น้อง 3,100แล้วขอบคุณครับ เพื่อนกูลืมเขาแล้วเหรอ เรื่องที่ควรจะลืมก็จำ รู้ว่าช้ำยังจำเก็บไว้ คิดถึงจนไม่กินไม่นอน มัน move on ไม่ได้ บอกใครๆว่าไว้ นานแล้วมันก็ยังนั่งร้องไห้จำไม่ได้แต่ไม่เคยลืม วันนี้ไม่ได้ไปซาวนะ ขอโทษด้วยนะครับสำหรับใครที่รออยู่หน้างานนะ วันนี้เดี๋ยวมาไลฟ์สดเรียกคนแล้วกันนะครับ ฝากในกลุ่ม live stream วันนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากบัตรหน้างานด้วย ท่านใดที่ว่างก็มาร่วมสนุกด้วยกันได้ วันนี้วงเปิดเป็น On the Last นะจ๊ะ แน่นเกิน โอ้ยอะไรเนี้ย เป็นอย่างอื่นได้ปะ พบกับข่าวช่วงต้นชั่วโมงในวันนี้ครับ ผมอยู่กับผมป๊ายปายโอริโอตามติดสถานการณ์เกาะติดสถานการณ์ข่าววันนี้ครับ พบกับพวกเราแน่นอนครับ วง On The Last และพี่ๆวง Wristband กับป๊ายปายโอริโอนุกธนดล วันนี้ขอฝาก1ซิงเกิลคู่ซิงเกิลพิเศษ โปรเจกต์ใหญ่จาก RS นะครับ ชื่อผลงานเพลงว่าเพื่อนกูลืมเขาแล้วเหรอ ปล่อยลงแล้วทางช่องทาง YouTube อาสยามมิวสิกนะจ๊ะ แล้วก็ฝากผลงานเพลง Farewell 1 ผลงานซิงเกิลล่าสุดจากป๊ายปายโอริโอ ตอนนี้ยอดวิวมุ่ง พุ่งกระฉูดถึง 200,000 วิวแล้ว เดินทางมาสู่วันที่ 8 สำหรับผลงานเพลงนี้เป็นอีกหนึ่งผลงานเพลงที่ มีกระแสและมาแรงมากๆ ฝากส่งกำลังใจฝากปั่นวิวให้กับผลงานเพลง Farewell ทางช่องทาง บ้านสีแดง ป๊ายปายโอริโอ Channel ด้วยนะจ๊ะ คุณพี่บีด้วยนะครับ พี่บีทางด่วน ขอบคุณหัวใจ 320,000 330,000 ลีกอันดับที่ 21 ลีก 4 5คะแนนเลย เตรียมปลุกฮาโลวีนคืออะไร มัมมี่ แดคูล่า หมอผีผู้ชม คืออะไร เข้าร่วมยัง ตาม600,000แล้วเข้าไปยังไงอะ แข่งยังไงอะ สวัสดี 3,700 ท่าน อยากเห็นปายทำกับข้าวกินจัง เดี๋ยวถ้าอยู่คอนโดว่างๆเนี่ยจะทำให้ดูนะครับ เดี๋ยวต้องไปช้อปปิ้ง แต่ช่วงนี้ถนัดสั่งมากิน แล้วก็ทอดไข่เจียวกิน ขอบคุณพี่กิ่งด้วยนะจ๊ะ เคาะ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  ไข่เจียว ไข่ดาว ไข่ต้ม ไข่ตุ๋นมาม่า อร่อย ช่วงนี้ต้มแต่มาม่ากินทุกวัน เคาะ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 ช่วยกันจ้า เคาะเคาะ อ๋อใคร โอ้ยทำไมเป็นตัวใหญ่เนี่ยทำไง ปัดไปทางซ้ายเพื่อปิด ดูแลรักษาสุขภาพด้วยเช่นเดียวกันนะครับทุกคน มาสักแป๊บเดี๋ยวก็จะไปแล้ว มาพอมีแฮง Creator คิดถึงจนไม่กินไม่นอน ท่าก้ม มาถามคำถามท่าก้ม ฝนตกให้เธอกางร่มแต่ถ้าเธออยากก้มให้มาหาเรา ก็เธอก็ก้มลงไปสิ รู้จักกับป้าก้มอ่ะ ก้มแล้วก็เงยเงยแล้วก็ก้ม ส่งการบ้านทุกวันวันละ20รอบ แม่บอกขอเป็นวันละ30รอบนะครับ1ชั่วโมง เพลงเรามันประมาณ5นาที มี24ชั่วโมง1วัน60 12 12 1 12 12คูณ24 12คูณ24เท่าไหร่ นั่นแหละถ้าเราฟังทั้งวันทั้งคืน เราจะได้ทั้งหมดหลายล้านวิวครับ รับสายหน่อย เอ้ย เอ้ย ไอ้วัยรุ่นหัวเด็กกระโปรง ว่าไงน้อง
เดี๋ยวใส่ผ้าพื้นหลังก็ได้มันสิถือแบน
เอ้ยบ่ต้องใส่บ่ต้องใส่บ่ต้องใส่
ยัง
แล้วมันถือแบน
ใส่จังไหนคือบ่คือเก่า ใส่จังไหนวะ บ่เป็น
อ๋อข้างหลังดิ
บอกมันบ่คือจังเมืองไหลอ้าวออกได้วะ เฮ้ยข้างเว้ย
มันข้างจังเลยเดี๋ยว
เดี๋ยว เอ้า บ่เห็นหน้าแล้วนี่
เห็นหน้าได้เห็นอยู่เนี่ย
บ่แม่นของทางผมนี่แหม
โอ้โหของทางผมนี่แมวนะ เอา
จิบหายแล้วข้างวะ
ออกแล้วเขามาไหม้
โอ เอาไม่
เอาเต็มที่น้อง เอาคือปรากฏออกเลยเนี่ย ก็กดออกไปก่อน ผู้เยี่ยมชมคนนี้ออฟไลน์ไปแล้วครับ ตอนนี้นุกธนดลกำลังเดินทางมาครับ ตอนนี้เพิ่งถึงเมืองพล น่าจะถึงงานประมาณวันนี้ประมาณตี 5 ไปทำหน้าดีๆดูใครเนี่ย อินสี สายดนตรีสวัสดีสวัสดี เราจะเท่ทุกคนไม่เห็นของความเท่ ขอบคุณนะครับมุกกี้ คิดถึงจนไม่กินไม่นอน มันมุกออนไม่ได้ บอกใครๆก็ไว้ นานแล้วมึงก็ยังนั่งร้องไห้ จำไม่ได้แต่ไม่เคยลืม สวัสดี 4,800 ท่านด้วยนะครับ เอา มาแล้วบ่เพื่อน
มีเสียงวะ
นี่แล้ว เอา เสียไปใส่อีกแล้วนี่
แป๊บนึงแป๊บนึง แป๊บนึงแป๊บนึง
เอา แม่ครับบอกว่าห้ามใส่หนวดด้วยเฮ้ย วันใส่ไปแล้ว
ฮะ
ว่าหันใส่ไปแล้วถือป้อย
เฮ็ดบ่คือดอกคนสวยๆต้องเฮ็ดบ่ต้องใส่หนวด อย่าบอกว่ามวนเดี๋ยวมันสิถึกแบน
<laughs> ผู้จัดให้ผมทำอันนี้ วันนี้ผมมีเซอร์ไพรส์ตัวนี้ใช่ไหม ลูกโป่งเนี่ยตัวนี้ แล้วคราวนี้ของห้องคุณนุกธนดลนะครับ สลับกล้องก่อนสลับไปทางไหนวะ
เฮ้ยมันเซอร์ไพรส์ผมเลยตี
แล้วบอกให้เซอร์ไพรส์ว่าเดี๋ยวเลือก เอานี่ของมึง แต้ม
เซอร์ไพรส์อย่างนี้ โอ้ยเซอร์ไพรส์มากเลย
บอกให้เซอร์ไพรส์นะ แต้
เขาให้เซอร์ไพรส์แบบ
ม
เขาให้เซอร์ไพรส์แบบอยู่พูนมันเป็นเซอร์ไพรส์แบบนี้
แต้ม แล้วเขาบอกว่าเค้กสองก้อนนี่มันไม่เหมือนกันนะต้องเลือกมาคนละอัน
เออ
อันหนึ่งแต่มันจะมี เงินอยู่อีกอันหนึ่งไม่มีเงินมีสองข้าง
เออ
ข้างซ้ายนี่ข้างซ้ายนี่ข้างขวาเลือกข้างไหนครับ
ข้างไหนมีเงิน
น่าจะเป็นข้างนี้ผมจับดูแล้วข้างนี้น่าจะมีเงิน
แล้วถ้าเกิดสมมติเลือกข้างไม่มีเงินแล้วข้างมีเงินจะเป็นของใคร
ของผมเองครับ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งเลือกกันรอกูไปก่อน
เอ้ยไม่ได้มันต้องเลือกเลย
บอ มันสิบ่ยั่ง
Happy birthday มีของขวัญมีนี่เซอร์ไพรส์เป็นรูปวาดรูปวาด ซองอ่านซองไหมอ่านซองอ่านการ์ด
ไอ้กูถามเนี่ยมันเกิดอะไร
อ่านการ์ด อ๋อเขาบอกเขาบีบงานกูจังสี่เนาะ โอเค นี่วาย เอาอ่านอ่าน
อ่านไปอ่านดู
To นุก Happy birthday
เอออีหลาอีหลาอ่านดีๆอีหลาอ่านดีๆเด้อ
Hope เฮ้ยบอกดีๆเด้อว่า get อะไรเนี่ย day and a lucky year in life see you next time love ป้าป่า
เอออีหลาอ่านดี
อุ้ยมีเงินว่ะอุ้ยเก็บเงินได้
ๆนี่หนีเอาไว้
เก็บเงินได้ เบิดเลยบ่
เขาไม่ได้เอินมาเก็บเขาเอินว่าเขาว่างไปให้ มึงก็ไปบอกเขา
อ๋อ เอาเอาเอา ปิดไว้ปิดไว้
เอาอีหลาว่างไว้ดี
ทุบทีมันเบิดดิเนี่ยทุบทีมันเบิดบอกดีๆด้วย ไปฟังฟังฟัง
ๆไปให้มันจะไปได้จังได
ไปฟังฟัง
อย่างเนี้ยแม่มึง มีแต่แนวเดียวกันเลยว่ะ
โอเคเลยบ่
เออ
นี่แล้ว
ขอบคุณครับอีหลา
บอกดีๆดิทุบทิ้งมันหมดดิ
ไอ้กำลังไปไอ้กำลังไป
โอ้ยบอกดีๆดู เอาปิดปิด
โปรโมทเพลงด้วยเหรอ
เชื่อ เอ้ย น้องน้องห้องน้องได้เป็นแบงค์นะใช่ไหมดูห้องพี่นะน้อง พี่ได้เป็นแบบอย่างนี้เนี่ย
โอ้โห
โทษทีนะ
มันก็ต้อง
เพราะว่าพี่ใช้เงินภาษาฝรั่งไม่เป็น
คนสวยมันก็ต้องดอกไม้สวยนั่นแหละ
บอกดีๆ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  เฮ้ย เอาฝากงานก่อนฝากงานมันนี่ไป
ฝากงานดูฝากงานเนาะ
ฝากงานวันนี้ด้วยนะครับ ทุกคนวันนี้ พบเจอกันกับนุกธนดลป๊ายปายโอริโอและ พี่ๆวงลิสแบนแล้วก็ออนเดอะไลน์ก็มาด้วยนะครับ วันนี้
ความพิเศษวันนี้ก็คือมีทั้งสองวงเลย
ใช่ครับผม
แล้วก็ได้ยินข่าวว่าไปเอาศิลปินรับเชิญมาด้วย วันนี้
ใคร ใครใคร
บอกไปก่อนให้คนสื่อบัตรกลับมาก่อนมึงให้เข้มขึ้นลองเลย
ใช่ มันมีศิลปินสุดพิเศษด้วยนะครับ วันนี้ที่มาในงาน น่าจะขึ้นประมาณช่วงเกือบกลางๆคอนเสิร์ต
อย่างเขาเจอไหมถ้าคนเข้ามาเยอะนะเราก็ถึงให้ขึ้น
ใช่ ถ้าคนเข้ามาน้อยล่ะ
มันก็ไม่ให้ขึ้นเพราะมันเป็นความลับ เอาอีหลาฝากงานเอา
อีหลาจังเลยเนี่ย ขอบคุณครับ เอาน้องน้องฝากงานสิ
ฝากด้วยนะครับ ชื่อร้านอะไรวะวันนี้
Feel Good
อะไรนะ
Feel Good
แมนยูบ่ แอดเลตลองอะไรนะ
มันถืออยู่ถืออยู่
แอดเลตลองอะไรสักอย่างนึงอันแรกอะไรมา
Feeling
ร้าน Feeling and Restaurant นะครับผม วันนี้วันที่ 18 ตุลานะครับ มีทั้งสองวงนะครับ PP on the Last แล้วก็
ใช่ครับ
PP This Band แล้วก็รวมถึงนุกปายด้วยครับคืนนี้ ก็ประมาณ4 ทุ่มโดยประมาณนะครับ มีความสุขใครที่อยู่ใกล้ก็มาหน้างาน ใครที่อยู่ทางบ้านก็ฝาก stream live ด้วยตอนนี้ ยังทันครับ จนถึง เล่นคอนเสิร์ตเลยนะครับ จนถึงเล่นคอนเสิร์ตเลย
ใช่ครับ
ก็มาดูกันว่าเขาจะให้ผมพูดอีกไหมวันนี้นะครับ
แล้วก็ฝากผลงานเพลงที่เพิ่งปล่อยไปด้วยครับผมเป็นโปรเจกต์จากอาสยามครับ ชื่อผลงานเพลงว่า
เพื่อน กูลืมเขาแล้วหนึ่งสองสามเหรอ
เหรอ
กูจำบ่ได้แล้วว่ากูกับเขาหากันวันแรกเป็นวันอาทิตย์แต่กูเลือกคนผิดเขาทำหัวใจกูพังเพ กูจำบ่ได้แล้ว
แมนจำบ่ได้ดี
ว่ากู เขา เอาท่อนที่เขาแต่งใหม่ที่ไปท่อนที่เขาแต่งใหม่
เรื่องที่ควร
ลืมที่ควรจะลืมก็จำ
รู้ฉันยังจำเก็บไว้
เลิกจนไม่กินไม่นอนมันมูฟออนไม่ได้
บอกใครๆว่าไว้ นานแล้วมึงก็ยังนั่งร้องไห้ จำไม่ได้แต่ไม่เคยลืม
ไม่ได้แต่ไม่เคยลืม
โอ้ยจำไม่ได้วันนี้มีเพลงนี้ไหมครับ
ว่ามีอย่างปล่อยมือนี่ อย่าไปถามครับนักถึงแม้นักดนตรีเล่นได้หรือแกะมา
เออ
นุ๊กไปก็น่าจะร้องไม่ถูกแล้วครับ
เอ้ยนุกปายเขามีความจำเรื่องเนื้อเพลงแม่นดีนะครับ ตามที่ผมเห็น skill การร้องเพลงเข้ามา
แต่ว่าต้องบอกก่อนนะครับถ้าเกิด คนเข้ามาในกลุ่มคนมาซื้อเยอะเราก็จะอาจจะร้องนะครับวันนี้ โจไปลอง
เราอาจจะต้องแบบรอให้ดูคนในกลุ่มก่อนถ้าคนมาเยอะเราก็ค่อยจะร้องเพลงนี้นะครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับ
เขาตัด MV นั่นเขาไลฟ์ป่ะ
อะ
เขาตัด MV ไอ้ นั่นอินเดียไลฟ์ป่ะอินเดียแลนด์ไลฟ์กันไหม
เออหน่อยนึง
นี่กูแลนจนหอบ
โอ้วันนี้มีคอนเสิร์ตหรือน้องปายครับแม่วาสนา
อะไรนะ
วันนี้มีคอนเสิร์ตเหรอน้องปาย
อะไรนะ โอ
วันนี้มีคอนเสิร์ตเหรอ
้ ผมงงนะ เอาจริงผมงงผมเคยที่ผมพูดให้ฟังเลยผมไปกินร้านข้าวไปก็เคยไปกินร้านข้าวแล้ว แม่ติดตาม ติดตามทั้งสองคนมากๆเลย
เออ
ติดตามมากินเลยเดี๋ยวแม่เลี้ยงกินเลยวันนี้ไม่ต้องเสียเงินเราก็ดีใจเนาะโอ้ย FC น่าจะติดตามเรามานานกินจนเสร็จจนกลับ
เออ
แม่ครับ ขอบคุณมากๆนะครับแม่ ก่อนจะกลับเขาบอกว่าไงรู้ไหม
ว่าไง
ไม่เป็นไรเลยติดตามมานานมากเอ้าแล้วน้องแล้วน้องนุ๊กไม่มาเหรอวะสัน
เออ น้องนุกจังไหนล่ะ
ห้าเลยอ่ะ
น้องนุกจังไหนน้องนุกกินอยู่นั่นหัวมับหัวมับ
ห้าเลยอ่ะ แล้วบางคนถามติดตามมาตลอดเลยเนี่ย4-5 ปีแล้วดูมาตลอดเลยวันนี้ว่างเหรอคะ
เออ
ไปเฮ็ดงานเหรอนะ
แม่เพิ่งรู้ว่ามีคอนโอ้
พูดดีๆค่ะ อย่าพูดมึงกูค่ะโอ้ยมึงกูมันก็เป็นปกตินะครับ คนเป็นเพื่อนกันพูดมึงกูมันก็ปกตินั่นแหละถึงแม้ไม่พูดหน้าถึงแม้ไม่พูดหน้ากล้องหลังกล้องผมก็พูดเหมือนเดิมนั่นแหละครับทุกคน
ใช่ ใช่ครับ
ไม่ จำเป็นต้องเฟกครับพวกผมไม่ชอบเรื่องการเฟก
ใช่ไหมครับคุณนุกธนดล
พูดได้ ใช่ครับคุณปาย
ได้ผมว่างั้นแหละครับ โอ้ยหยาบไม่หยาบเนาะ
จริงๆพวกผมสองคนน่ะพูดได้นะที่ไม่มีมึงกูแต่ว่ามัน โอ้ยมันก็เป็นตัวตนมันก็เฟกเนาะ เรื่องเทียมมันก็สิลงเบา
นั่นเสือมันก็ขั้นแขวครับนั่นเสือมันก็ขั้นแขว
ท่านเขียวเนาะ
เออ
ถามว่ามันมวนบ่มันก็บ่มวนดอกแต่ว่า เราพูดกันมาอย่างนี้4 ปีแล้วทุกคน
อ๋อ
แต่ถ้าเวลาไป สถานที่ ในรายการในอะไรเราก็ไม่พูดหรอกกูมึงเนี่ย
ใช่ แล้วแต่สถานการณ์ครับ
ในสถานการณ์ที่ว่ากันอยู่กันสองคนน่ะ คือตบกันนะครับตบกันเลย
เตียนนะครับ ว่ามักกันปานใดเนี่ยครับ
อีหล่าจะไปวางสั่น
โอ้ยอย่าจังไหนดูเนี่ย เฮ้ย หมอถูกใจคักเอ้า
ไอ้เขาบอกว่า แต่ว่าเขาบอกว่า น่ารักจังบอสปายบอสนุกว่าสั่น
โอ้ยโคตรไว้นั่น ผมเป็น CEO นะครับ
บอสปายบอสนุกเลย
ตามจริงแบบผมเห็นบอสนุกทำงานมาหนักตลอดเพื่อแบบ
ไป เรียกฟังเพลงนี้บ่
เรื่องหยัง
หนีมาว่าบอสนุก แรงพอคุณไม่ค่อยซึ้งมึงจึงรับไม่ได้
เรื่องหยังวะ
แรงพ่อคุณไงบอกว่าคนมวน
อ๋อ เอ้ว่าสิห้องมื้อนี้เถอะเว้ย
บอเขาพี่มาไม่ได้อ่านน้ำเขา
เออส่วน21นะ21 21
อ๋อจนไหนมันเต็มแล้วไปบ่ได้แล้ว
เอ้า วงปิดเลยเฮ้ยวงปิด
แล้วว่าจะบอก นะครับ จะบอกวันที่21นะครับ บางคนที่ซื้อบัตรไม่ทันเดี๋ยวไว้รอไปเจอกันวันคอนเสิร์ตวันอื่นดีกว่านะครับอย่าไปนั่งแบบสมมติ
ทักแชทมาซื้อบัตรผีกับผมได้เลยนะครับทุกคน
มึงเป็นบ้าดิ
เอ้า ก็ขายละกินเงินคนซื่อๆเลยเว้ย
ไม่เป็นว่าไม่ใช่ว่าไม่ซื้อบัตรแล้วซื้อบัตรไม่ทันอะไรเงี้ยซื้อบัตรมีหลายคนทักถามซื้อบัตรไม่ทันแล้วเดี๋ยวไปนั่งรอข้างล่างก็ได้อย่าทำงั้นนะครับผมลำบากใจครับ
เออ
ผมลำบากใจจริงๆจะทำมันเข่าไม่ได้ไง
อ่า เพราะฉะนั้นนั่งรอตั้งแต่
มันเต็มแล้วสินะ
นั่งรอปากทางอะไรแบบนี้ครับไม่ต้องไปนั่งรอข้างล่างนะครับทุกคน
อย่าทำกันผมลำบากใจนะครับแล้วก็วันเกิดก็จะมี วงออเดอร์รัสนะครับ4 ชั่วโมงเต็ม
อ๋อ 4 ชั่วโมงเต็มใครจะไปเล่น4
ที่จะได้
ชั่วโมงเต็ม ขอบคุณพี่ปูครับ
แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ในวันนั้นไม่ได้เชิญเยอะเพราะว่าเกรงใจพี่ๆในวงการด้วยอะไรเงี้ยไม่ค่อยได้เชิญใครก็จะมี หลักๆก็จะปายแล้วก็ อามิโคทุกคนเลย
อ่า มาหมดใช่ไหมครับ
มาหมดครับมาหมดครับมาเคลียร์ใจ
ใช่ เขาเป็นอะไรกันครับช่วงนี้เป็นอะไรกันครับ
เป็นเพื่อนที่รักกันมาก
เป็นเพื่อนที่รักกันมาก
แต่กินเหล้ามาเมาตีกันมัน
ได้ได้ แล้วทำไม อะไรโดนบันดาลใจให้ออเดอรัสไปเล่นสุดท้ายครับ คุณก็รู้ว่าออเดอรัสเป็นตัวตึง
อ๋อ พอดีว่า ออนเดอะรัส คือถ้าเกิดเขาเมาแล้วเขามีเสน่ห์
เขาเมาแล้วเขามีเสน่ห์
ครับอยากให้เขากินแบบอยากเขากินแบบ
ใช่ไหม
หนักๆเลยแล้วก็ขึ้นไปเล่นน่าจะมีเสน่ห์น่าจะรั่วแบบน่ารักมาก
เออเขารอดูครับรอดูผลงานปากเปกันหมดทุกคน โอ้โห แล้ววงคุณนุกธนดลขึ้นแล้วก็อันช่วงที่สองคืออะไรครับผมอ่านไม่ค่อยออก
อ่ะ
อันที่สองอะครับก่อนที่วงผมจะขึ้น
อีก
ฮะ
อันที่สองเลยครับอีหล่า
โอ้ดีๆดู วงคุณนุกธนดลขึ้นลิสแบนขึ้นแล้วก็ขั้นกลางอะคืออะไรครับ
อ๋อขั้นกลางคือเราจ้างเด็กมา
เออดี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 
เราจ้างเด็กเชียร์เบียร์มาประมาณ10 คน
โหเด็กเชียร์เบียร์ต้องอยู่ข้างหลังอยู่แล้ว
จ้างที่จะมาดูแล ออนเดอร์ลาสกับคุณปายเลยโดยเฉพาะคือจ้างมา10
วง
คน คือหน้าเวทีจะปล่อยว่างให้
เออ
FC นั่งเหงาแล้วก็นั่ง FC สูงกันหน้าเวทีอย่างเดียว
อ๋อ ดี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 แล้วก็ เบียร์อะไรครับอยู่นั่นมีเบียร์มีอะไรเครื่องดื่มไหมครับ
เป็นเบียร์ เป็นเบียร์ตาแมวสมัยก่อนว่ามันถูกดีครับเพราะว่าพวกเราเหมามา
ตาแมวอ๋อ
เบียร์ตาแมว
เบียร์ตาแมวแบบหมักเองปรุงเองอะไรอย่างเงี้ยเหรอครับ
ครับ
Stream Live มีไหมครับ Stream Live เดี๋ยวผมจะเดี๋ยว
อะไรนะ
Stream Live เดี๋ยวผมจะจ้าง แอดเจี๊ยบเองนะครับ แล้วก็ทุกคนเข้ามาในกลุ่มได้นะครับ เดี๋ยวโอนบัญชีเลยครับ
โอ้โห โอ้จ้างเองเลยวะ stream live ผมขอเอาเป็น stream live เนาะ
อ่าอ่าอ่า
ทีมแจ็คกี้ทีมแจ็คกี้
เอาแจ็คกี้เดี๋ยวผมจ้างทีมแจ็คกี้มาเองแล้วเดี๋ยว เบื้อง stream live ยกไหมผมเดี๋ยวผมจัดการเอง
โอ้คือเอาของไงเดี๋ยววะ โอ้บอดเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงเปลี่ยนหน้าก่อนเปลี่ยนหน้าก่อนเขาว่ากูบ่เหมาะกับหนวดว่าซั่น
อ๋อบ่
คนออกสิรอบนเหมาะกับหนวดจังได
เยียตามแมว
ไปรอปะ
โอ้ยคือกระเทยครับวะ
อีหล่าบอกไปทัวร์เนาะชมอายเนี่ยก็บ่ได้เนาะ
บอก ไป แต่เวลาต้องไปปาร์ตี้แล้ว
ไปไป
พบพอกันไปยัง
ไป ไป กดไปหาพี่เคกับคนคนหนึ่งดู ผู้ใดก็ได้
เขี้ยน้ำไผ่ล่ะ
มันจะมีเสียงไหมซุ่มไหม
ข้างซ้าย ผู้จัดนี้เหรอ อ้าวทำไมสนุกกับการเล่นพีเคโบนัสพิเศษรายวัน
บอกว่าบ่ได้ผมบ่ได้พี่เคก็ไปไหมครับไปเอาพี่เคคนอื่นมาไหมแต่พอผมอยู่ในห้องน้ำมาสิไหม
อ่ะ ทักษะ
ได้บ่
เรียกว่าเป็นฟูเรียกว่าเป็น
อันนี้เขาบอกว่าพี่น้ำหวานไลฟ์พอดีนะลาโบกี้ไลฟ์พอดีนะ คือมันนอกแต่ไป
เรียกว่าเป็น นี่คือกดเตะเพื่อน
โอ้
กูจะกดเตะ
มันนอกครับซะ
เป็นเอ้ยนี่นี่นี่
กดทางไหน
กดบ่เป็น
กดเครื่องหมาย
เอาบอกมามันกดหม่องใด
น่าจะบ่ได้ น่าจะบ่ได้ซ้ายสุดข้างล่างสุด
ใส่สุดพี่ภูจัดกับแขกรับเชิญ
เออ คืออย่างน้อย มันนี่เป็นเลข8 infinity อ่ะ
เลข8 infinity เออมาแล้ว
เออกดซูมดูเอาผู้ใดมากก็ได้
บ่มีไผว่างเพราะคนเชิญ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  ไม่ว่าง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 
บ่แม่นเอากดของเทิงสุดอ่ะของเทิงสุดอ่ะที่มันว่าซูมอ่ะ ว้ายฉันมันบ้านนอกคักซะ
บ่มีเพื่อน
เขาบอกว่าล่าบุกกอกนี่ดี
บ่เห็น โอ้ย ช่างมันเถอะเพื่อน มึงกดไหมมึงคือบ่กดเดี๋ยวนี้
กดบ่ได้เป็นแขกรับเชิญ แขกรับเชิญเลยนี่ อ๋อไปไอ้สิฮอดแล้ว เดี๋ยวอีหลาถ่ายมันนะ
ผมว่าน้ำไผ่เดี๋ยวนี้มึงว่าน้ำไผ่
อีหลาไปกินเบียร์รถ
เศร้าเศร้าเศร้าสวัสดีนะครับ บ๊ายบายนะครับทุกคน
ไปแล้ว ออกจังไรล่ะกู